สวัสดีครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube วันนี้ทำงาน5 โมงครับผมเนาะ ออกหมายตกปลาคือเก่าครับ เหยื่อที่ใช้ปลายางครับ กับรอกไพโอเนียครับผมเนาะ มาลุ้นกัน มีแต้มบ่วันนี้ครับผม หมายสวยๆครับ หมายสวยมากครับผม ตี วันเสาร์ที่ 1ครับผมเนาะ นี่เป็นวันเสาร์ที่ 1 ออกหมายครับ ยามแลง งาน 5 โมง โอ้ ยุงหลายครับผมเนาะ มีตัวมีแต้มไหมวันนี้ครับผม มาลุ้นกันครับผม โอ้ย ยุงเยอะครับ มีสวบครับผม โดนนะครับ โดนครับผม โดนแล้ว โดนนะครับผม โอ้โห ช่อนครับ สวยๆครับ ตีย้ำๆมีตัวโดนครับ สวยๆครับ สุดยอดครับ แต้มสองครับ วันนี้ครับ สุดยอดครับ โอเคครับผมเนาะ ฝากกดติดตามครับผมเนาะ YouTube บุญถม ชาแนลครับผม สุดยอด โอเคครับผม